เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนาย Maser นะครับตอนนี้ก็ทางสปอนเซอร์ของเราฮะทางร้านคีติดเจ็ตนะฮะได้ให้เกมนี้มานะครับผม Ben and Ed Ed หรือเปล่า Eddie ป่ะวะ Ed เอาเป็น Ben and Ed เลยกันนะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรามากนะครับสำหรับร้านคีติดเจ็ตนะฮะร้านขายเกม Steam คุณภาพดีนะฮะส่งไวมากๆฮะถ้าใครสนใจสามารถไปซื้อได้ที่ร้านนี้เลยนะฮะก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ben and Ed นะฮะเห็นเขาบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเกรียนแล้วก็สนุกมากๆเกมหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะกด New Game ไปเลยครับผม ว้าบแวบ Ben and Ed อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น intro เหรอ นี่คือเบนเขาอาศัยอยู่ในโลกอันเสงเคลงโอ้โหใช้คำว่าเสงเคลงเลยเหรอเนื้อตัวก็มอมแมม วันหนึ่งเบนได้พบกับเอ็ดเป็นครั้งแรกแต่ว่าเอ็ดนั้น undead ไปแล้วก็คือตายไปแล้วนั่นเองนะฮะ และพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนกันโอ้โหเป็นเพื่อนกับซอมบี้เอาเนื้อมาล่อด้วย <laughs> Hans Showmaster ไอคนที่จัดการแสดงฮะได้ยินเรื่องของทั้งสองคน ได้ยินเรื่องทั้งสองคนหน้าตามึงนี่ไม่น่าไว้ใจอย่างแรงเลยนะ เขาแยกทั้งสองคนออกจากกันแยกออกจากกันเลยเหรอเอาไม้ล็อกคอไว้ด้วย โอ้โหจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยนี่คนกับซอมบี้นะเว้ย เพื่อที่จะใช้เขาทั้งคู่เพื่อที่จะใช้เขาเลยเหรอ โอ้โหนิสัยเสียว่ะต้องเอามาดูฮะว่ามันจะเอาไปใช้โชว์หรือเปล่านี่ไงสำหรับเกมโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาโอ้โหคือเอาเรากับเบนมา เป็นเกมโชว์อ่ะ โอ้โห จับเรามาใช้ในเครื่องมือแบบนี้WASD นะครับเป็นการเคลื่อนไหวนะฮะเคลื่อนไหวแบบ basic WASD โอเค ในห้องพวกนี้เขาได้ไหมอ่ะ โอ้โหดูเราเหมือนกลายเป็นแบบ คณะละครสัตว์ป่ะ แบบวิ่งวิ่งเสี่ยงตายอะไรประมาณนี้ไอ้นี่ไอ้ชั่วไอ้อ้วน กด shift นะฮะเป็นการ slow down อ๋อปกติการกด shift เนี่ยมันเป็นการเร่งความเร็วแต่เกมนี้จะเป็นการแบบทำให้ slow down นั่นเองนะการกด shift อันนี้คืออะไร เอ้ย มันเป็นเหมือนอาหารอะไรสักอย่างฮะ มีให้เก็บถึง4อันเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังเก็บไม่ได้สักอันเลย มันจะแวบนี่เดี๋ยวมันบอกอะไรอ่ะโอ้โห spacebar นี่กระโดดนี่ไม่ต้องสอนเลยนะฮะเกม FPS หลายๆเกมก็เป็นเหมือนกันนะฮะ อันนี้อะไร ผมไม่ต้องบอก Control เป็นการย่อตัวนะฮะ duck ห้องนี้เข้าไปได้ไหมอ่ะห้องเนี้ยฮัลโหล โอเคต่อไปว่าไงอ่ะอ๋อสามารถถอดหัวตัวเองได้เย็ดแค่ ถอดหัวตัวเอง อ๋อแล้วก็โยนไปเหรอ นี่ไง โอ้โหบังคับหัวได้ด้วย บังคับหัวได้ด้วยเหรอ กลับร่างกลับร่างกลับร่าง อ่ะอ๋อกด E เพื่อเป็นการกลับร่างซอมบี้หัวขาดกลับร่างได้ด้วยโอ้เฟี้ยวไปไหน โอเคเข้าใจแล้วฮะกด E เปิดประตูใช่ไหมครับผม ตอนนี้ใกล้ได้เริ่มเกมโชว์หรือยัง โอ้โหต้องบอกไว้เลยว่า <laughs> ไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะอันนี้คือเล่นกันแบบสดๆเลยอ๋อ checkpoint นะครับผม ไปได้ยังไปได้ยัง อ๋อเป็นการ กด enter เป็นการมาเริ่มใหม่ที่ checkpoint นั่นเองนะฮะไหนลองสิ อ๋อ โอเค let's go ไปเลยเพื่อน ไปแล้วครับผมมีเสียงแฟนคลับ เอ้าแค่นี้ผ่านแล้วเหรอ อ๋อมันคงจะแบบเป็นด่านเป็นด่านไปเนาะ น่าจะแบบง่ายๆไปถึงยากๆแหละ โอเค level complete โอเคเดี๋ยวเราไปที่ด่าน1กันเลยนะครับผม ไอ้ด่าน1เราผ่านไปแล้วนี่ใช่ไหมที่เราเล่นเมื่อกี้ โอเคด่าน2เลยครับผมมาฮะเราจะไปเล่นด่าน2กันเลยฮะดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนฮะมันจะแบบ ระคายฝีมือผมได้หรือเปล่านะ ผมนี่เป็นคนที่ค่อนข้างเซียนเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมถุย ไหนไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยมาดิมาดิไหนไหน วู้ฮู้วู้ฮู้ ยังไงวิ่งไปทางไหนครับ โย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 วู้ฮู้โอ้โหไหนแฟนคลับแฟนคลับอยู่ไหน ทักทายทักทาย ทักทายทักทายแฟนคลับด้วย โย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 เอา checkpoint ครับผมวู้ฮู้ โอ้โหมีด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  นี่ไงโอ้โห วู้ฮู้นี่ล็อกหลบเนี่ยก้มมีก้มนะฮะไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้ checkpoint checkpoint อีกแล้ว checkpoint อีกแล้ว โอ้โหตรงนี้เราต้องแบบกะจังหวะดีๆฮะ วู้ฮู้โอ้โหแขนขาดแขนขาด เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงล่ะโอ้โหไม่เป็นไรฮะแขนขาดมันไม่ขาไม่ได้ขาดนะฮะ โอ้โหโอ้ let's go let's go นะเป็นไงผมนี่ค่อนข้างเซียนนะบอกแล้วนะครับผม ตรงนี้ไปไงวะเนี่ยไปไงวะเนี่ยไปไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ตายเอาใหม่ ไปยังไงวะ นะฮะแป๊บนึงนะฮะ บางทีเราก็ต้องพลิ้วไหวเหนือสายน้ำนะครับผมมาพลิ้วไหว การวิ่งแบบไหลการวิ่งแบบ flow <laughs> เฮ้ยอะไรวะ มันไปพักตรงกลางได้ป่าวะแป๊บนึงเดี๋ยวลองดู มาแล้วครับผมการวิ่งแบบไหลการวิ่งแบบเลื่อนแบบไหลแบบ flow flow ฟิปขมิบตูด flow ฟิปขมิบตูด นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตะเลิดตะเลิดตาย What the เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะ วิ่งเตลิดก็ตกอ่ะวิ่งมาข้างหลังก็ตกนะฮะทำเป็นเล่นไป ผมว่ารู้สึกว่ามันเริ่มยากนะตอนแรกแม่งง่ายๆตอนนี้แม่งเริ่มยากแล้วฮะทำเป็นเล่นนะฮะ นี่อ๋อมันเป็น step มันเป็น step มันต้องมี step ในหัว มันต้องมี step มันต้องแบบกะจังหวะดีๆนิดนึง มาตอนนี้ผมเริ่ม flow แล้วฮะ เริ่มวิ่งแบบเลื่อนไหลนะครับผมอุ้ยเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไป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 เพื่อนไปเพื่อนอ่อนมาเพื่อนอ่อนนะเป็นไงล่ะ มาดิมีดไม่ทำอะไรมีดไม่สามารถทำอะไรเราได้ Checkpoint checkpoint yeah yeah checkpoint แล้วเว้ยมาเว้ย อะไรอะ ว่าแต่ถ่ายทำทีวีอยู่เหรอ ว้าว ก้มมา ไม่ได้แดกโอ้โหตรงนี้มีดสองใบมีด <laughs> ค่อยๆเดิน อ๋อไปเลยเราจะไปตามหาเบนกันเอ็ดจะไปตามหาเบนเดี๋ยวนี้แหละ กระจอก เอ็ดบอกว่ามันกระจอก เฮ้ยโดด checkpoint โอเค โอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยว่าต้องใช้ skill player ค่อนข้างเยอะนะครับผม skill player ต้องค่อนข้างเยอะโอ้ยแต่ไม่ถึง มาเว้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้วมาโอ้โห skill player ครับผมโอ้โหใบมีดนี้ทำไมมันเร็วจังวะโอ้โหนี่ไง skill player โอ้ยตรงนี้มีดมองแทบไม่เห็นเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง step ไงมัน step มันอยู่ในหัวใจนะมันอยู่ step มันอยู่ในใจหัวใจโดนเธอ ว่าจะแหวบ โอ้โหตรงนี้ นี่ไงก้มก้มก้ม <laughs> checkpoint ละ <laughs> ง่ายวะ ว้าวสวยงามฮะเก็บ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 ให้หมดเลย นี่ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห นี่ด่านมันไม่ใช่นิดสั้นๆนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบเกือบโอเคตอนนี้เราเก็บกระป๋องโง่ๆนี้ เกือบจะได้ครบแล้วนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวหลบหลบอุ้ยเดี๋ยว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  เหลืออยู่ขาเดียวเหลืออยู่ขาเดียวเหลืออยู่ขาเดียว what the fuck เขย่งขย่งก้าวกระโดดขย่งก้าวกระโดดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่เห็น ไม่เห็นน่ะ อ๋อนี่ไงปึ๊บโดดปั๊บเอ้าตะเลิด มา สงสัยต้องเอาจริงกันหน่อยละปึ๊บแล้วก็กระโดดปั๊บนี่โอ้โหสุดยอดกระโดดปั๊บนี่ไง ปั๊บ potato กระโดดปั๊บ potato โอ้โหมีดมันมาคนละจังหวะอย่างนี้ค่อนข้างยากนะฮะนี่แต่ว่าไม่มีอะไรสามารถทำให้ Maser คนนี้นั้นไขว้เขวได้นะเดี๋ยวอุ้ยมันไม่ถึงอ่ะเฮ้ยไปแต่หัวเฮ้ยโอ้โหเหลือแต่หัวนะฮะเหลียวแต่หัว นะ มาจังหวะนี้ไปแต่หัวก็ได้ไปแต่หัวก็ได้เฮ้ยได้ครบแล้วอ่ะ เฮ้ยได้ครบแล้วอ่ะอ้าว checkpoint เอาเกิดใหม่ดิ checkpoint แล้วเกิดใหม่ดิ Ben and Ed มาช่วยแล้ว เบน เอ็ดนาย นาย เอ้าเบนไปไหนอ่ะเอ็ดมาถึงแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห ใช้เวลา 5 นาทีเหรอในการมาถึง อ๋อ โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นเป็นด่านเป็นด่านไปแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปแรกเนี่ยผมจะเล่นด่านที่ 1 กับด่านที่ 2 ก่อน ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะมาเล่นเป็นด่านที่ 3 แล้วก็ไล่ไปจนครบนะฮะ 6 ด่าน โอเค ส่วนช่วงนี้นะครับน้องๆคนไหนที่สอบโอเน็ตหรือว่ากำลังสอบเพื่อปิดภาคเรียนอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะฮะว่าเราจะเลือกที่จะทำแบบไหนยังไงก็ขอให้น้องๆสอบออกมาทำได้คะแนนดีๆกันทุกคนนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบาย
Drop with me now.